สวัสดีค่ะ สบายดีตอนเช้าด้วยทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรถอีกแล้วนะคะมื้อนี้จะมาแกะกล่องที่คุณลุงฝั่งไทยส่งของมาให้นะคะ ส่งมาให้ตั้งแต่มือก้อนแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งงานมาฮอดมาฮอด Laos แล้วก็เออมาฮอดเวียงจันทน์แล้วพอดีขนส่งเขาเจ้าก็ส่งต่อมา Longxan เลยเนาะพอดีไปเอามือก้อนหั่นก็เลยว่ายังไม่มีเวลามาแกะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อัน เฮ็ดยางซอยพ่อกับแม่เนาะไปขุดไปขุดยางมาตัดหากยางแล้วก็มาเสียบเนาะก็เลยว่าไม่มีเวลามาแกะ วันนี้ก็เลยหาโอกาสมาแกะนะคะ ก็เลยอยาก มาทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูเนาะว่ามีอีหยังแด้อยู่ในนี้ ที่คุณลุงฝั่งไทยเพิ่นได้ส่งมาให้นะคะ ก็ส่งมาฮอดแต่มื้อก่อนพุ่นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะนะคะมื้อนี้น้องรถก็เลยว่าจะมาแกะให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่ามีอะไรแด่ เดี๋ยวน้องรถสิเอาอันเอากล้องให้น้องเอากล้องน้องรถให้เบิ่งก่อนเนาะว่า มันหักแบบใดเนาะเพราะว่าคุณลุงเพิ่นสิได้ส่งอัน เพิ่นส่งอันขาตั้งกล้องมาให้นะคะ นี่ GoPro เจ็ดมันจะมีกรอบแบบนี้เนาะจะมีแบบเคสกัน กันบ่แม่นกันเนาะมีเคสที่ ที่มันมีอันนี้จับอยู่นี่เนาะมีเคสที่ อันนี้จับมีน็อตจับจังซี่นี่เพราะว่าบอนนี้มันหักค่ะนะทุกคน บอนนี้มันหักเนาะบอนนี้มันหักเดี๋ยวเสียออกให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ บัดนี้มันหักแล้วเวลาเขาถ่ายคลิปบัดนี้มันก็เลยว่าสั่นแหงขนาดเลยสั่นแบบสั่นสั่นอีหลีเลยนะทุกคน เดี๋ยวน้องรถเอาออกก่อน นี่เห็นบ่ บอนขาจับมันนี่มันหักมันเหลือแต่อันเดียวมันหักบอนนี้ ก็เลยว่าคุณลุงเพิ่นก็เลยว่าส่งเคสใหม่มาให้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ ทุกคนเพราะว่าอันขาจับมันหักก็เลยว่าช่วงนี้น้องลีได้กล้องมาใหม่น้องรถก็เลยว่าเอาของน้องลีถ่ายก่อนนะคะ ถ้าได้ตัวนี้มาใหม่น้องรถก็จะเอากล้องตัวเองถ่ายนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องก่อนนะคะ ทุกคน ว่ามีอะไรบ้าง นี่ ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้เนาะ ทางในซิมีอีหยังได้นะ โอ้ นี่ ข้างในก็จะประมาณนี้ เพิ่นแบบมีอันกันกระแทกแบบแน่นหนาขนาดเลยเป็นแบบเป็นธงยางเป็นฟองจังซี่นะทุกคนค่ะขนาดเลย เดี๋ยวเอาออกก่อน นี่ อันนี้ก็เป็นเคส เคสที่จับโทรศัพท์อ่า GoPro เจ็ด คัน GoPro เจ็ดนี้ถ้าบ่มีเคสจับมันจะใส่บ่ได้เพราะว่ามันต้องได้หั่น ต้องได้หั่นตุกเกี่ยวค่ะเนาะ แต่ว่าตัวแปดกับตัวเก้านี่บ่ท้ามีเลย เพราะว่ามันจะมีอยู่ในตัวมันเลย แต่ว่าเจ็ดนี้ต้องได้ใส่นะคะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นซื้อร้าน นี่ คุณลุงเพิ่นจะส่งมาสองตัวให้เลือกเนาะเพิ่นอ่าจะมีตัวแบบเก่านี่แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะต้องได้รอ เพราะว่าเพิ่นสั่งมาแต่ประเทศจีนนะคะ เดี๋ยวแกะจังใดเนาะบัดนี้ ตัวนี้เป็นเคสของตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นเคสของกล้องนี้นะคะ นี่เป็นเคสของตัวนี้เนาะเดี๋ยวสิเอาตัวนี้ออกแล้วสิลองใส่ตัวใหม่เบิ่งว่ามันสิใส่จังใดอ่าแล้วแกะจังใดล่ะบัดนี้ <laughs> บ่ฮู้ใส่แล้วบัดนี้ล่าสุดโอ้หรือว่าจะบีบตัวนี้อ้าวแล้วซาดบัดนี้บ่ฮู้ใส่อ๋อ <laughs> เพิ่นดึงตัวนี้ออกเนาะเอ้าบ่ฮู้เข้าแล้วบัดนี้นะฮู้ออกแล้วบ่ฮู้เข้าแล้วบัดนี้นะอ๋อนั่นละเดี๋ยวน้องรถลองมาใส่มันก็เด้อตัวนี้มันมันหักแล้วมันสั้นแหงทุกคน สั้นสั้นพอดีคุณลุงเพิ่นเห็นที่น้องรถเอาลงคลิปเพิ่นก็เลยว่าอยากซื้อให้นะคะ ก็ขอบคุณที่คอย support น้องรถนะ นี่มันจะเป็นเคสจังซี่นะคะ พอดีค่ะตัวนี้มันหักก็เลยว่า ถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ใหม่ก่อนเนาะใส่จังไหนล่ะอู้ตัวใหม่นี่รู้สึกว่าคักกว่าเก่าทุกคน เพราะว่ามันแบบกบมันแน่นหนาขนาดเลย นี่ มันจะมีตัวนี้อีก น่าจะใส่แบบพวกไม้อีหยังก็ได้สินะ เดี๋ยวน้องรถลองก่อนเด้อ เมื่อกี้นี่เอาออกจากไหนล่ะบัดนี้ เอาเข้าจากไหนเนาะบัดนี้ อืม นี่ อู้ทุกคน ตัวนี้คักกว่าตัวเก่าอีก มันจะมีแบบกันหน้าจออีก เห็นบ่ ตัวนี้มันจะเป็นกบใหญ่กว่า นี่ โอ้บอนนี้น่าจะอันบอนโนโนนี้น่าจะเอาไว้แบบเกาะใส่ใหม่เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยวน้องรถต้องหาซื้อใหม่แบบนี้นะคะ มาใส่เนาะ เพื่อเวลาถ่ายมันจะได้เสียงชัดเจน <coughs> เออคักเว้ยทุกคนคักกว่าตัวเก่านี่มันจะมีแบบสะบอนเสียบไม้ บอนเสียบไม้บอนใดล่ะบัดนี้ แต่ว่าของน้องรถไม่มีนะ บอนเสียบไม้แล้วก็ บอนนี้ บอนนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนบอนใส่ไม้หรือว่าใส่ไฟสายน่าจะได้ เดี๋ยวลองหาซื้อดู อืมตัวนี้คักกว่าตัวเก่าทุกคนแล้วมันก็จะมี ตัวหันนี้เอาตัวเก่าก็ได้เนาะตัวหัน นี่ นี่ ได้ละ ตัวนี้เป็นโกบเป็นกรอบของ GoPro เจ็ดนะคะทุกคน ได้ตัวใหม่แล้วนะคะคักเก่าๆอีกอันนี้เป็นตัวเก่าตัวเก่านี้มันจะเป็นจังซี่ อันนี้มันตัวเก่าตัวที่มานำกล้องน่าจะแม่นเนาะ ตัวเก่ามันจะเป็นอย่างซี่ อันนี้มันจะบกันนาแต่ว่าตัวนี้มันกันนาคักขนาดเลย คักขนาดเดี๋ยวมาเบิ่งอีกอันหนึ่งเพราะว่าเพิ่นส่งมาสองอย่าง ตัวนี้เป็นขาตั้งกล้องนะคะเพราะว่า ของน้องรถไม่มีขาตั้งกล้องนะคะก็ใช้อัน ของไม้เซลฟี่ของโทรศัพท์ถ่ายเอาที่คุณลุงเพิ่นได้ส่งมาให้หั่นแหละ โอ้ตัวนี้มันมีตัวหั่นมาพร้อมค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยี่ห้อเดียวของน้องลี่เนาะน้องรถก็เลยว่าเอาแบบนี้นะคะ นี่ มันจะแบบ มีอันปรับระดับ หน่อยนึง เดี๋ยวน้องรถลองเอาใส่ บัดนี้น้องรถก็จะมี ขาตั้งกล้องเป็นของตัวเองแล้วนะ อืม นี่ ตัวนี้คักกว่าตัวเก่าเพราะว่ามันแน่นหน้าดีทางหน้ามันก็จะเป็นแบบโกบใหญ่ๆจังซี่เลยนี่พอดีเลยใส่ GoPro เจ็ด เลิศค่ะ มันนี่จะไหม้เอี่ยมเลยทุกคน <laughs> คือได้กล้องไหม้เลย คือน้องรถไม่ได้เอากล้องตัวเองถ่ายนานแล้วเพราะว่ามันตอนนั้นถ่ายเวลาถ่ายออกมาบ่ฮู้ว่ามันสั้นนะแบบเวลาสิมาตัดคลิปเนาะสั้นแหงอีหลี นี่ ได้แล้วนะคะเหมือนกล้องใหม่เลย นี่บอนนี้ก็จะเป็นบอนใส่ไม้หรือว่าใส่ไฟสายเนาะเดี๋ยวน้องรถไปลองไปหาซื้อดูอยู่ที่ Laos อยู่ห้างที่น้องลี่ไปซื้อกล้องค่ะเนาะว่ามันมีบ่มีอันมีบอนใส่นี้เนาะใส่ไม้แล้วก็ใส่ไฟสายเนาะแต่ว่าน้องรถมักบอนนี้ทุกคนมันบอนทางหน้ามันแบบแน่นหนาดีขนาดเลยนี่ เลิกขนาดมันก็จะกันกระแทกไม่ให้กล้องเราแตกหรือว่าว่ายนะนี่ ได้กล้องใหม่ <laughs> คักขนาดเลย พอดีเพิ่นถามพอดีคุณลุงเพิ่นจะซื้อมาให้น้องรถก็เลยว่าอ่าให้คุณลุง ซื้อตัวนี้มาเลยค่ะตั้งกล้องนะคะนี่ เพราะว่าแต่ละเทื่อถ่ายฮันแม่นเอาขาขาไม้เซลฟี่ที่คุณลุงส่งมาให้ตอนนั้นมาจับใส่เนาะเพราะว่ามันก็ใส่ได้แต่ว่ามันจะมีเสียงแบบดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนึงก็เลยว่าแบบบ่อยากคักปานใดก็เลยว่าอยากได้แบบคือของน้องลี่ที่เป็นขาตั้งกล้องของมันแท้ๆก็เลยว่า ให้คุณลุงซื้อมาเลยพร้อมกันก็ขอขอบคุณคุณลุงนะที่ส่งมาให้ที่คอย support เนาะ เพิ่นก็แบบ อุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายเพิ่นซื้อมาให้ เกือบว่าสิครบแล้วเนาะ เดี๋ยวตัวเก่านี้จะเก็บไว้เพราะว่าอันนี้แม่นของเจ้าของกล้องเพิ่นเราต้องได้แบบเก็บ <laughs> เก็บไว้ให้เพิ่นเนาะตัวนี้เป็นของเจ้าของกล้องเพิ่นเนาะเป็นเคสที่มากับ กล้องน้องรถต้องได้เก็บส่งเพิ่นเนาะเพราะว่า อ่ามื้อใดที่เพิ่นมาเอากล้องเราก็ต้องได้ส่งเพิ่นหั้นนะทุกคนเพราะว่ากล้องนี่ไม่ใช่ของน้องรถนะ เป็นของ อ่าพี่ชายที่คนรู้จักนะคะทุกคนก็เลยว่าต้องได้เก็บไว้ให้เพิ่นเมื่อใดเพิ่นมาเอากล้องคืนน้องรถก็เลยว่าต้องได้เอาคืนเขานะคะทุกคนตอนนี้ก็ ถ่ายไปก่อนนะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกครั้งนะคะทุกคนนี่ สวยมากเลย แบบคือได้กล้องใหม่เลยทุกคน <laughs> นี่แบบเหมาะมากเลย เข้ากันได้ดีมาก นี่ สวยแบบนี้ก็สิถ่ายคลิปง่ายแล้วเนาะเวลาถ่ายเราก็สิแบบจับ มันก็สิบ่สั่นละบัดนี้นะเพราะว่าแต่ละเทื่อมันสั่นแฮงเนาะเครื่องที่เพิ่นส่งมามื้อนี้ก็จะมีไม้ ไม้จับแล้วก็เคสกล้องนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละ ส่งมาฮอดแต่ส่งมือก้อนแล้วน้องรถก็เลยว่ายังไม่มีเวลามา ทำคลิปนะก็อยากทำคลิปให้พี่ เอฟ ซี ดูเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบใจคุณลุงเด้อเนาะที่ได้ส่งเครื่องมาให้น้องรถตลอดแล้วก็แบบคอย support บ่ว่าจะ เรื่องใดก็ตามนะคะน้องรถก็ขอขอบใจคุณลุงอีกเทื่อนึงเด้อเนาะที่คือคอยส่งกำลังใจมาให้แล้วก็ส่งของมาให้ตลอดเนาะน้องรถต้องขอขอบใจอีหลีเนาะขอให้คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญให้น้องรถมาซ้ำใดก็ขอให้กลับไป คืนร้อยเท่าพันเท่านะคะคุณลุง เดี๋ยว วันนี้ไม่มีน้องลีมาเข้าคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าน้องลีไปตลาดเนาะน้องรถก็เลยว่ามาถ่ายคลิปคนเดียว วันนี้ก็จะทำงานอีกนะคะ เพราะว่าอ่าต้นยางของพ่อยังไม่เสร็จนะคะ มีแต่ตัดอีหยังแล้วเหี่ยมห้อยแล้วมีแต่เสียบใส่เบ้าเนาะมื้อนี้ก็สิสืบต่อกันอีก ประมาณมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นน่าจะแล้วนะคะ ประมาณวันศุกร์หรือว่าอาทิตย์นี้น้องรถก็จะได้กลับเวียงแล้ว ถ้ามาเฮ็ดอันอย่างซอยพอแล้วแล้วน้องรถก็จะกลับนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องรถและน้องลีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนอื่นเหมือนก็ขอขอบคุณคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ขอประสงค์ออกนามนะคะ โอเคค่ะ